มาเปิดร้านอาหารตามสั่งด้วยตู้แช่แทนถังน้ำแข็งหลายคนก็สงสัยว่าเนื้อมันจะไม่แห้งหรอ
หลาย
มาค่ะเช้าวันนี้เรามาเปิดร้านกันหุงข้าวไว้เสร็จน้องเหมือนจะไปตั้งโต๊ะให้พี่ไรเดอร์ก่อนนะไม่ได้ไปซื้อกระติกน้ำแข็งเลยค่ะ
ยัง
เดี๋ยวจะเอาน้ำมาไว้ให้พี่ไรเดอร์ด้วย ก่อนจะเริ่มการขายได้ก็ต้องเตรียมหมูกรอบไว้ก่อนค่ะเผื่อลูกค้าสั่งหมูกรอบก็เป็นล็อตแรกที่น้องเอาเหมยฟิตไว้นะคะละลายน้ำแข็ง1คืนก่อนนำมาทอดก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยตั้งกระทะด้วยน้ำมันเปิดไฟร้อนๆก่อนเลยนะคะ ช่วงแรกพอร้อนจัดก็เบาไฟลงนำด้านหนังของหมูกรอบลงไปก่อนการทำหมูกรอบในบ้านที่ไม่กระเด็นเลยค่ะเมื่อก่อนน้องเอาเหมยต้มและทอดเลยนี่กระเด็นกระดอนมากแต่สูตรในบ้านเรามาปรับด้วยการอบพอมาทอดฟูน่ากินกว่าเดิมอีกค่ะเตรียมหมูกรอบเรียบร้อยมาดูในส่วนของวัตถุดิบอื่นกันบ้างหลายคนสงสัยว่ามันจะไม่แข็งหรอก่อนมาเปิดร้านในช่วง8โมงน้องเอาเหมยจะถอดไว้เลยค่ะตั้งแต่เที่ยงคืนเช้ามาก็จะพร้อมขายแบบนี้ความเย็นมันควบคุมไว้ทั้งคืนแต่ถ้าในระหว่างวันอายเย็นมันหมดก็สามารถเสียบให้น้องเย็นแป๊บเดียวก็ถอดได้เอาเหมยจะใช้งานตู้แช่แทนถังน้ำแข็งระหว่างวันจะไม่ปล่อยให้เนื้อแห้งกระด้างเลยแต่จะเสียบไว้ให้พอมีสะเก็ดน้ำแข็งเหมยชอบในการใช้ตู้แช่มากเลยรู้สึกว่ามันคงความสดของเนื้อได้มากกว่าถังน้ำแข็งเยอะเลยนี่อาหมวยก็เพิ่งใช้งานไปพร้อมกับพี่ๆไม่ว่าค่าไฟและวิธีการใช้งานอาหมวยก็กำลังทดสอบอยู่นะคะตามอาหมวยไว้เห็นวิธีการใช้งานแน่นอนค่ะเช้านี้ก็มีออเดอร์จากที่ทำงานท่านเสรับออเดอร์มา4กล่องกระเพราหมูตุ๋น3กระเพราไก่1พร้อมไข่ดาวทุกกล่องเลยที่ทำงาน
หรอ แข็ง แข็ง รู้ ติด มา รับ มี
request มาว่าให้แยกกลับทางร้านเนาะอาหมวยก็สามารถแยกกลับให้ได้นะคะสั่งทำพิเศษรสชาติพรีเมียมแต่ราคาโปรโมชั่นค่ะจริงๆถ้าราคาขายน้องอาหมวยจะอยู่ที่70
ค่ะ
บาทต่อกล่องนะเพราะว่าสั่งพิเศษแล้วก็มีไข่ดาวด้วยแต่โปรโมชั่นเปิดร้านเราคิดกล่องละ60
แต่
บาทค่ะร้านที่น้องอาหมวยเปิดขายเดลิเวอรี่ชื่อครัวเสนีสุวรรณศรี5963เป็นเลขสายมูน้องอาหมวยเองเผื่อทุกคนสงสัยเวลาปิดจริงๆน้องอาหมวยปิดเที่ยงคืนแต่ถ้าของหมดไวก็ปิดไวค่ะเปิดร้านปุ๊บออเดอร์ก็เด้งเลยค่ะน่าจะเป็นลูกค้าประจำที่เคยสั่งเป็นกระเพราทะเลไข่เจียวกระทะแบบถ้วยแล้วก็น้ำออเดอร์เรียบร้อยน้องอาหมวยก็จะกดพร้อมส่งเลยค่ะแป๊บเดียวพี่ไลน์แมนก็มาถึงพอดีแล้วก็มีคนสงสัยว่าบ้านทาวน์โฮมแบบนี้เวลาทำมันไม่ร้อนหรอกลิ่นฟุ้งกระจายทั่วบ้านก็ไม่ได้ร้อนมากส่วนกลิ่นอาหมวยก็จะมี
ถ้าเวลา สั่งมา หมู โค แป๊บ แล้ว แล้ว ก็ไหมคะ
hood ดูดควันประจำครัว1ตัวกลิ่นจะเข้าไปในบ้านนิดหน่อยพอเปิดพัดลมระบายอากาศไว้กลิ่นก็จะหมดไปเมนูที่ทุกคนเห็นก็คือผัดฉาทะเลหมูกรอบกล่องนี้ไม่มีไข่ดาวคิดราคา60
ค่ะ
บาทจ้าส่วนพริกน้ำปลาของที่ร้านน้องอาหมวยทำเองนะคะทุกคนอร่อยมากพี่สาวในหมู่บ้านค่ะมาสั่งถึงบ้านเลยระหว่างนี้น้องอาหมวยก็มีออเดอร์มาเรื่อยๆเลยนะส่วนใหญ่ก็มาจากเดลิเวอรี่ทั้งหมดเมนูนี้ก็จะเป็น3ชั้นทอดน้ำปลาโรยกระเทียมเจียวหอมๆนิดหน่อยสั่งคู่มากับกระเพราหมูตุ๋นไข่ดาวหน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่ว่าน้องอาหมวยกลับมาเปิดร้านรอบนี้ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจและหน้าตาน่าทานไหมคอมเมนต์มาบอกน้องอาหมวยหน่อยว่าแพ็กเกจและวิธีการทำแบบนี้มัน
นี่เป็น เลย ค่ะ เลย ค่ะ ว่า
work คลิปช่วงเช้าก็จะประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปช่วงบ่ายนะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
ไหม เจอ